สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่เดชาฟาร์มนะครับ วันนี้ก็อีกหนึ่งคลิปนะครับ ที่จะพาทุกท่านมา อนุบาลกันนะครับ ลูกไก่นะครับ แรกเกิดจะเป็นอย่างไรนะครับ ช่วงหน้าหนาวนะครับ ลูกไก่แรกเกิดนะครับ หรือวิธีการอนุบาลลูกไก่แรกเกิดช่วงหน้าหนาวนะครับ เราจะทำอย่างไรกันนะครับ อ่าสำหรับของผมพื้นที่ของผมนะครับ ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ ภายนอกหน่อยก็จะเป็นนี่ครับ มันจะล้อมรอบด้วยผ้าใบด้วยนะครับ ขึงหมดเลยนะครับ ไม่ให้ลมเข้านะครับ นี่ก็อีกวิธีหนึ่งนะครับ นี่ครับหลักๆเลยก็พามาชมกันนะครับ นี่ก็จะเป็นที่อนุบาลใหม่นะครับ ที่เพิ่งทำเสร็จมาเมื่ออาทิตย์ที่แล้ว ผมไม่ได้อัพคลิปนะครับ วิธีอนุบาลลูกไก่แรกเกิดในหน้าหนาวนะครับ ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับสำหรับฟาร์มผมนะครับ อ่านี่ครับ นี่ก็เพิ่งหมดไปนะครับ ลูกไก่บ้าน เหลืออยู่สิบกว่าตัวนะครับ นอกนั้นจะเป็นไก่งวงนะครับ กับไก่บ้านนะครับ เพิ่งย้ายออกมาจากตู้ฟักนะครับ หลอดไฟช่วงนี้ก็จะใช้เป็นนี่ครับหนึ่งร้อยวัตต์ เอาไว้กกนะครับ นี่พื้นที่การอนุบาลลูกไก่นะครับ ผมจะอธิบายก็คือจะเป็น เป็นรังนะครับ ที่โรงงานผมนะครับ จะเป็นรังของโรงงานนะครับ สี่เหลี่ยมนะครับ พื้นที่ไม่เยอะนะครับ จะจะยาวหน่อย ก็จะมาแบ่งครึ่งนะครับ นี่ครับ ด้วยแผ่นไม้อัดนะครับ แบ่งครึ่งกันนะครับ จะเป็นมันจะยาวประมาณ เดี๋ยวถ่ายให้ดูนะครับ ประมาณนี้ จะแบ่งครึ่งนะครับ เป็นล็อกหนึ่ง รังหนึ่งจะแบ่งเป็นล็อกหนึ่งนะครับ อีกฝั่งหนึ่งจะเป็นนกกระทานะครับ เหลือจากการขาย จะมีแขกไม่ได้รับเชิญนะครับ จะมีเสียงดังรบกวนหน่อยนะครับ ก็จะอนุบาลประมาณนี้ครับ พื้น พื้นล่างก็จะปูด้วยตาข่ายนะครับ ส่วนข้างล่างถ้าลูกไก่หรือลูกนกนะครับ ถ่ายไปก็จะเป็นฟางรองนะครับ ข้างล่าง มาแล้วครับ ห่านนะครับ ไม่ได้อัพคลิปเรื่องห่านเลย เดี๋ยวนอกเรื่องนิดนึงนะครับ พาไปชมห่านกันก่อนก็ได้อะ นี่ครับห่าน มีอยู่หนึ่งตัวนะครับ เอ้ย มีอยู่คู่หนึ่งนะครับ ตอนนี้ ออกไปก่อน ออกไปก่อน <laughs> กินจุด้วยนะครับ มันจะมีอยู่ตัวเดียวนะครับ คอยมากวนนะครับ นี่ครับ ปล่อยไว้ อะไรก็จะขายครับ ไปไปมามาไม่ขายแล้วนะครับ <laughs> ก็เลยเก็บไว้ เดี๋ยวปิดประตูครับ เดี๋ยวเขาเข้ามา ครับ ก็เข้ามาชมกันนะครับ กรงอนุบาลไก่หน้าหนาวนะครับ พื้นรอบข้างๆก็จะจะเป็นรังนะครับ รังไม้เลยนะครับ สี่เหลี่ยมตีกรอบไว้เลยครับ แล้วก็เราก็จะมาทำตะข่ายข้างล่างกันนะครับ อัดไว้ข้างล่าง อ่า ส่วนระบบน้ำนะครับ หลายคนที่จะใช้พอดีก่อนหน้านี้นะครับ ผมจะใช้ที่ให้น้ำอัตโนมัติครับ จะเป็นแบบ อ่า ก่อนหน้านี้จะเป็นแบบ เป็นแบบเนี่ยแบบนี้เลยครับ ทุกคน แล้วก็เปลี่ยนนะครับ เพราะว่าเราประหยัดเวลาด้วยนะครับ ย่นเวลาการให้น้ำของลูกไก่ด้วยครับ เพราะว่ามันมีหลายอย่างนะครับ ผมก็ใช้ถังอัตโนมัติเลยครับ ใส่มาครับถังหนึ่ง สิบแปด ลิตร ถังนี้ แล้วก็เดินสายยางมาเลยครับ ท่อยาง แล้วก็จะมาเข้ามาแยก มาแยก อ่า ระหว่างนกกระทา หนึ่งถ้วยครับ แล้วก็ลูกไก่ฝั่งไก่หนึ่งถ้วยนะครับ ก็จะเป็นประมาณนี้ครับ ส่วนนกกระทาเนี่ยครับ จะเป็นหนึ่งหลอด หกสิบ วัตต์ ส่วนไก่จะเป็น หนึ่งร้อย วัตต์นะครับ ช่วงนี้นกโตแล้วครับ อันนี้ก็ถ้าจะเปลี่ยนก็ไม่ให้ความร้อนก็ได้นะครับ พอดีผม มันติดอยู่ผมก็เลยให้ไปเลยครับ นกกระทานะครับ เหลือจากส่งลูกค้าไปครับ ก็เหลืออยู่ประมาณ ไม่ ไม่ ไม่ถึงร้อยตัวครับ ก็มีตายบ้างนะครับ นี่มีตายแล้ว เราก็เอาวางไว้ข้างล่าง ส่วนข้างล่างนะครับ มันจะโล่ง นี่ที่ทุกคนเห็นนะ อ่า มันจะโล่งนะ แล้วผมก็เป็นไม้เหมือนกันครับ ไม้ของโรงงานนะครับ ใช้ให้เกิดประโยชน์นะครับ เขาทิ้งเราก็เก็บมาครับ ก็บังลมข้างล่างได้ส่วนหนึ่ง อันนี้ลงทุนเนี่ยครับ ถ้าลงทุนก็ อ่า งบประมาณนะครับ ก็จะเป็นแค่ตะข่าย ตะข่ายผมซื้อมาแล้วครับ ม้วนหนึ่ง ม้วนหนึ่งมันก็เยอะอยู่นะครับ ใช้ได้หลายอันนะครับ ตะข่าย แล้วก็หลอดไฟ แล้วก็ขั้ว แล้วก็สายไฟ อ่า ส่วนบางท่านอาจจะไม่รู้นะ ก็จะเป็นตัวไฟนี่จะไม่ติดอยู่ตลอดนะครับ ถ้าอุณหภูมิไม่ได้นะครับ ก็อย่างเช่นอย่างที่ผมเคยทำคลิปไปกับนกกระทานะ จะมีตัวนะครับ วัดอุณหภูมินะครับ ภายนอกด้วยนะครับ ถ้าภายนอกได้ มันก็จะตัดการทำงานของหลอดไฟนะครับ สองดวง นี่ครับ มันก็จะง่ายต่อการจัดการนะครับ เราก็ไม่ต้องกังวลนะครับ ว่าไก่ร้อนเกินไปหรือเปล่านะครับ อุณหภูมิได้ไหม อุณหภูมิหรือขาดนะครับ จะมีสองกรงนะครับ นี่ที่ผมทำไว้ แต่ฝั่งนี้ยังไม่มีนะครับ เพราะว่าไก่ยังไม่มีหรือนกยังไม่เกิด ก็ง่ายๆนะครับ เดินไฟขึ้นไปเลยครับ แล้วก็เสียบปลั๊กครับ ตัวควบคุมอุณหภูมิ อย่างที่ผมใช้กกนกกระทานะครับ ตอนนี้แค่ ยี่สิบหก องศานะครับ หลอดไฟก็จะติดอยู่ตลอดทั้งคืนเลยนะครับ อย่างนี้ ครับ ส่วนเกิน สามสิบหกจุดห้า นะครับ มันก็จะดับ ช่วงกลางวันนะไม่แน่ใจนะครับ เพราะว่าผมทำงานผมไม่สังเกตต้องรอวันอาทิตย์แต่ผมจะมาอัปเดตก็ได้นะครับ วันอาทิตย์ก็อุณหภูมิเกินนะครับ สามสิบหก ขึ้นไปนะครับ หลอดไฟก็จะตัดการทำงาน มันก็อาจจะมีระบายความร้อนลงข้างล่างด้วยนะครับ เพราะว่ามันเป็นตาข่ายนะครับ พื้นล่าง อันนี้ก็จะเปิดไว้ ส่วนหลายคนว่าช่วงนี้จะอนุบาลลูกนกหรือลูกไก่นะครับ มีคนสอบถามมาทางเพจแล้วก็ YouTube บ้างนะครับ ส่วนมากจะมาทางเพจเยอะนะครับ เพจ Facebook ผมนะครับ แฟนเพจนะครับ ว่าอนุบาลลูกนกกระทาหน้าหนาวยังไงนะครับ หรือว่าอนุบาลลูกไก่ยังไงในช่วงหน้าหนาวครับ ก็แบบนี้เลยนะครับ ผมมาทำคลิปไว้ อาหารไม่มีขาดนะครับ ให้อยู่ตลอดเลยครับ เต็มนี่เลย หนึ่งวันนะครับ ไม่มีหมดนะครับ ส่วนนกกระทาครับ ก็จะมาเติมช่วงเย็นนะครับ ช่วงนี้จะกินเยอะแล้วนะครับ หมดแล้ว เพิ่งให้ไปเมื่อวานเย็นนะครับ เมื่อวานตอนมืดเนี่ยแบบนี้เลยนะครับ ที่ผมให้ไป ก็เลิกงานมาก็ทำความสะอาด ล้างถ้วยนะครับ บาง แต่ถ้าอย่างลูกไก่นี่ผมจะใส่น้ำ ก็คือเป็นยาไบโอ บี สิบสองนะครับ ให้กินนะครับ ในถ้วยนะครับ ละลายไว้ เดี๋ยวก็จะทำแบบว่าเป็นอีกฝั่งหนึ่งนะครับ ให้แบบว่ามากับน้ำเลยนะครับ จะแยกไว้นะครับ ไม่ใส่ในถังนะครับ เพราะว่าถังหนึ่งนกกินไม่หมดนะครับ เพราะว่าเอาไว้นานมันก็ไม่ดีนะครับ เป็นพวกยา ลูกไก่งวงนะครับ ประมาณนี้ครับ อันนี้เพิ่งเอาออกมาจากตู้ฟักเลยครับ หนาวด้วยครับ ครับ ก็หากเพื่อนๆนะครับ อาจจะติดตามผมหรือติดต่อผมในช่องใดหรือปรึกษาได้นะครับ ก็จะมีแฟนเพจผมนะครับ แฟนเพจ Facebook นะครับ เดชาฟาร์มสระบุรีนะครับ หรือว่าอยากแอดเพื่อนเป็น Facebook นะครับ ก็เดชาบุตรดีเลยนะครับ ภาษาไทยเลยนะครับ เดชาบุตรดี ส่วน YouTube ผมก็จะเป็นเดชาฟาร์มสระบุรีนะครับ ผมก็ฝากเพื่อนๆนะครับ กดไลค์กดติดตามนะครับ นี่ก็จะเป็นคลิปเล็กๆ เป็นทิปเล็กๆน้อยๆนะครับ สำหรับคนที่สอบถามเข้ามาเยอะมากครับ อนุบาลไก่ช่วงหน้าหนาวยังไงนะครับ ส่วนลมนี่จะพยายามไม่ให้เข้าครับ ข้างหลังเนี่ยจะเป็นผ้าใบนะครับ คลุมไว้หมดเลยนะครับ ที่ทุกคนเห็น อันนี้ก็จะคลุมหมดเลยครับ แต่อีกฝั่งหนึ่งยังไม่ได้คลุมเลยนะครับ ครับ ก็อยากให้รีวิวนะครับ แบบว่าสอบถามด้านใดก็ติดต่อเข้ามาได้นะครับ ก็ฝากฟาร์มเล็กๆด้วยนะครับ สวัสดีครับ